เวย์โปรตีนกับเนื้อสัตว์อะไรที่เราทานแล้วช่วยเสริมสร้างกล้ามเนื้อได้ดีกว่ากันนะครับโอเคมาเดี๋ยวผมช่วยเองครับคือหลายคนมากเลยนะครับมักจะมีความเข้าใจว่าถ้าเราอยากจะมีหุ่นดีหุ่นเป๊ะหุ่นปังหรืออยากจะเสริมสร้างกล้ามเนื้อให้ทรงพลังอย่างเงี้ยครับเราควรที่จะมีเวย์โปรตีนมาเป็นหน่วยเสริมช่วยอย่างเงี้ยครับเพราะเรามักจะมีความเข้าใจว่าอ้าวก็กินเวย์โปรตีนแล้วแบบว่ามันเป็นอะไรที่ร่างกายดูดซึมง่ายเอาไปใช้ให้เห็นผลลัพธ์ได้เลยแล้วคนที่เขาแบบว่ามีหุ่นดีหุ่นเป๊ะหุ่นปังตามฟิตเนสหรือตามการออกกำลังกายที่เสริมสร้างกล้ามเนื้อเขาก็กินกันเยอะแยะอะไรอย่างเงี้ยครับซึ่งผมอยากจะบอกเลยครับว่าความเข้าใจตรงนี้มันก็ถูกอยู่ครับแต่มันแค่เสี้ยวเดียวเท่านั้นเองครับเพราะจริงๆแล้วการที่เราจะเสริมสร้างกล้ามเนื้อได้เนี่ยเราต้องอยู่ภายใต้เงื่อนไขอย่างเดียวเลยครับนั่นคือการที่เราต้องกินโปรตีนให้ถึง กินให้ถึงไม่ว่าจะมาจากแหล่งใดก็ตามควบคู่กับการออกกำลังกายที่ตอบโจทย์นั่นก็คือการทำ weight training โอเคไหมครับและต้องทำให้มันหนักเพียงพอที่จะทำให้เราเอาแหล่งวัตถุดิบนั้นนะไปเสริมสร้างไปซ่อมแซมไปดูแลให้กล้ามเนื้อเรามีมวลมากขึ้นมีความแข็งแรงมากขึ้นโอเคไหมครับดังนั้นขออนุญาตสรุปรวบตึงตรงนี้เลยครับว่า ถ้าเกิดว่าเรากินโปรตีนถึงไม่ว่าคุณจะกินจากเนื้อสัตว์หรือแหล่งอาหารหลักจากที่ใดก็ตามนะครับ ถ้าถึงแล้วเวย์โปรตีนคุณอาจจะไม่จำเป็นต้องกินมาเสริมช่วยก็ได้เพราะมันก็เอามาช่วยเสริมสร้างกล้ามเนื้อได้เหมือนกันได้มีประสิทธิภาพเท่ากันนะครับเพียงแต่ถ้าเกิดว่าคุณกินอาหารหลักไม่ถึงให้คุณกินเวย์โปรตีนมาเสริมช่วยเพราะว่าเราเอาสิ่งสิ่งนี้มาเป็นหน่วยเสริมก็เพราะเหตุนี้แหละเพราะเราไม่สามารถที่จะกินโปรตีนจากอาหารหลักได้ถึงโดยเฉพาะคนที่เขาแบบบิ้วหุ่นแบบเยอะๆอย่างเงี้ยครับเขาก็แค่เอาสิ่งนี้มาเสริมช่วยนะครับแล้วเขาก็ไปออกกำลังกายไปเสริมสร้างกล้ามเนื้อของเขามันก็มีประสิทธิภาพได้เหมือนเหมือนกันนะครับดังนั้นอย่างที่บอกครับเราก็แค่มานั่งพิจารณาครับว่าถ้าเรากินโปรตีนจากอาหารหลักถึงแล้วของเสริมไม่จำเป็นแต่ถ้าเกิดว่าเรากินโปรตีนจากอาหารหลักไม่ถึงของเสริมก็จำเป็นนะครับเพราะฉะนั้นเราก็เลยขอฝากคลิปนี้เอาให้เราได้ปรับความเข้าใจกันสมัยและลองเอาไปปรับเกี่ยวกับเรื่องของตารางอาหารและที่สำคัญอย่าลืมออกกำลังกายให้ตอบโจทย์ด้วยโอเคไหมครับ